อ้าวแล้วตอนนี้เราเป็นหัวหน้าครอบครัวคนเดียวแล้วมันมีหลักประกันอะไรถ้าเกิดว่าวันหนึ่งนาโอมิเกิดสะดุดทำงานไม่ได้ไม่มีรายได้อะไรขึ้นมาแล้วอีก3คนทำไง
มันก็มีใน ตอนนี้มันมีส่วนของ part ของการลงทุนที่มันเป็นเงินเย็นนิ่งไว้แล้วค่ะทีเนี้ยมันกลายเป็นว่าถ้าสมมติว่านามิเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย
อ๋อเหรออาๆ อืม
มันก็อาจจะต้องหาทางออกกันณตอนนั้นแต่ว่ามันยังมีเงินที่สามารถใช้ชีวิต
ครับ อืม
ในช่วงเวลาที่กำลังหาทางออกนั้นน่ะ
ครับ
มันยังมีเงินสำหรับ
เพื่อเงินสำรองงี้เหรอ
สำรองค่ะเก็บเอาไว้แล้วก็ในส่วนของเงินลงทุนเองก็มี
เออ เออ ครับเออเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมไอ้ตรงนี้มันทำยังไงให้ได้มาซึ่งไอ้เงินสำรองเงินลงทุนเราแบ่งจัดการบริหารจัดการเงินไงกับรายได้ที่เข้ามา
ค่ะ คือตอนที่ทำงานเยอะๆเยอะๆมากๆอะค่ะพี่ประสานต้องบอกว่าเงินเก็บ
ครับ
มันงอกเงยเป็นอย่างดีเพราะงานมันเยอะมากแล้วมันไม่ได้มีเวลาไปทำอะไรถูกต้องไหมคะนามิไม่มีเวลาใช้เงินเลยอะนามิทำแต่งาน
อืม อืม ครับทำแต่งาน เออ ครับ
แล้วก็กินข้าวอะไรใช้ชีวิตปกติมันไม่ได้ใช้เงินเยอะเท่าไหร่หรอก
อืม ซึ่งก็ยังประหยัดเหมือนเดิม
ประหยัดเหมือนเดิมค่ะแล้วก็
เออ
ไปลงทุน
ครับ
ค่ะแล้วก็เก็บเงินแบ่งไปลงทุนแบ่งไปเก็บเงิน
อืม อืม
ไปลงทุนก็มีความเจริญงอกงามขึ้นมาบ้างอะเราก็ได้เห็นอะไรที่แบบ
อา ก็ลงทุนในพวกอะไรในหุ้นในกองทุนใน Crypto อะไรอย่างงี้เหมือนกันใช่ไหมอืมครับ
ค่ะใน ใช่พวกกลุ่มนั้นแหละค่ะ ก็เงินลงทุนก็มาแบ่งเอาว่าในช่วงนี้จะเป็นในกองนี้
อืม ครับ
จะในก้อนนี้จะเป็นเงินสำหรับลงทุนระยะยาวในก้อนนี้สำหรับเป็นเงินลงทุนเก็งกำไรระยะสั้น
อืม อา อืม
เราก็มาเวทเอาว่าช่วงนี้อาจจะไม่อยากจะเก็งกำไรระยะสั้นเอาไปไว้ระยะยาวช่วงนี้อยากจะ
ครับ อา
เฮ้ยหันมาหากำไรระยะสั้นกันหน่อยดีกว่าก็เอาเงินระยะยาวแบ่งมา
อืม ครับ
แบบที่ต้องใส่เข้าไปทุกเดือนนะคะก็แบ่งมาคอยสวิตช์ระหว่างสองกองเนี้ย
อา อา
อยู่ตลอด
ครับ
มันก็จะเห็นตัวเลขที่มันค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ตอนนั้นทำงานแบบบ้าดีเดือดมากเลยนะคะ
อืมอืมอุ๊ยแสดงว่าตอนนั้นทำงานไปด้วย ซึ่งงานก็ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ก็ต้องแบ่งเวลามาสำหรับมาเฝ้าพอร์ตการลงทุนการบริหารจัดการด้วยสิ
ด้วยค่ะ มันก็ไม่ได้แบบว่า
เออ
มันก็คงไม่ได้แบบเป็นอยู่หน้าจอตลอดแบบขนาดนั้นค่ะ
อืมๆ
แต่มันก็มีแบบต้องแบ่งโหมดชีวิตมาบ้างแบบทำงานเสร็จก็แบบมาสนใจการลงทุนต่อ
ครับ อืม ครับ
แต่มันก็เห็นผลตอบแทนที่ดีค่ะหมายถึงเราก็เห็นความเติบโตว่าเออเราก็พอใจชื้นว่า
อืมๆ ครับ
อย่างน้อยในวัยอย่างเงี้ยเรายังมีเงินเก็บที่ถ้ามีอะไรฉุกเฉินขึ้นมาเราก็พร้อมจะรับมือว่ามันจะมีอะไรคอยเหมือนล้มก็ยังมีเบาะ
อืม
นิ่มๆรองมันจะได้ไม่เจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับคือหมายความว่าเราก็อย่างน้อยทำงานไปด้วยมีรายได้มีรายได้ประจำแบ่งส่วนหนึ่งไว้ลงทุน
ค่ะ ค่ะ
กำไรจากการลงทุนก็เก็บเป็นเงินสำรอง
ค่ะ
แสดงว่าพูดง่ายๆว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นทำให้นามิอาจจะเป็นเสาหลักในครอบครัวแต่อาจจะทำงานไม่ได้สักช่วงหนึ่งเราก็ยังอาศัยเงินสำรองตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเป็นแบบอะไรล่ะ
เป็นแบ็คค่ะ
เป็นแบล็กไว้ก่อนแต่ก็ไม่ได้หมายถึงว่าโอเคได้ตลอดกาลแต่ว่าได้สำรองไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะซึ่งเป้าหมายนี่แหละค่ะพี่ประสานมันก็คือการที่
อืม ครับ
ตลอดกาลคือมันอาจจะไม่ได้ตลอดกาลแบบ forever eternity นะคะแต่ว่าข้อ
อา ครับ
พูดอย่างนี้ไม่ดีเลยแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งอะคือสมาชิกในบ้านนะคะ
อืม
ทุกคนอายุเยอะแล้ว
อา
ทุกคนอายุเยอะเกินแบบ
เกินจะทำอะไรประกันงี้เหรอ
เกินจะทำงานหมายถึงว่าแล้วก็ทำให้ทุกคนต้องอยู่เฉยๆทีเนี้ยถ้าเราคำนวณตัวเลขแล้วอะค่ะ
อา ครับ อืม ครับ
จากครอบครัวเราหรืออะไรอย่างเงี้ยทั้งหมด เป็นไม่ได้เป็นครอบครัวที่ใช้เงินเยอะ
อืม
เราพอประเมินแล้วว่า
ครับ
เขามีเวลาใช้เงินอีกเท่าไหร่
อ๋อเราคิดแบบนี้เลยอืม
มันไม่ได้เหมือนภาพมันไม่ได้เหมือนกับการที่เราเลี้ยงเด็กคนหนึ่งนะคะพี่ประสานคือถ้าสมมตินะ
ครับ อา ครับ
ถ้าสมมติว่านามิมีลูกตอนเนี้ย
อา
นามิอาจจะเครียดจนแบบ
<chuckles>
ออกหูไปแล้วอะคืออาจจะเครียดมากเพราะว่า
อืมๆ <chuckles>
หนทางยังอีกยาวไกลเท่าไหร่ก็ไม่รู้
อืม ครับ
แต่มันเพราะว่าการดูแลครอบครัวค่ะมันอาจจะเป็นทั้งข้อดีข้อเสียว่ามันพอเห็นปลายทางแล้วมันคำนวณได้พี่ประสานนะมันคำนวณพอได้ประมาณหนึ่งว่า limit ของคนเราจะมีชีวิตอยู่ถึงเท่าไหร่
อืม อืมอืม ครับ อืม อืม ครับ อา
นั่นหมายความว่าในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของเขาอะ
ครับ
นามิจะดูแลเขาให้ดีที่สุดเลยเพราะเขามีเวลาเหลือแค่นี้
อืม อา
ซึ่งในเวลาเหลือแค่นี้ของเขาอะ
ครับ
นามิอาจจะไปก่อนก็ได้ใครจะรู้
อาๆ
นามิต้องมี backup plan รอเอาไว้ว่าสมมตินามิเป็นอะไรไปขึ้นมา
อืม ครับ
นามิมีประกันชีวิตที่คอย มอบให้เขา
แบ็กอัปเขาอ๋อโอเค
backup เขานามิมีเงินเก็บที่นามิบอกแม่นะว่าเอ้ยอันนี้คือสบายใจได้เลยนะ
อืม อืม
ว่าถ้าไม่มีนามิขึ้นมาเนี่ยตรงนี้เป็นส่วน backup
ครับ
ไว้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับครับ ถามนาโอมิถึงการวางแผนที่เป็นรูปธรรมที่นาโอมิกำลังทำอยู่เพื่อที่จะมีเงินสำรองในการดูแลของเขานะเมื่อนาโอมิแยกยังไง ได้เงินมา ทำอะไรบ้างเช่น
ค่ะ
ซื้อประกันให้ตัวเองเกิดถ้าตัวเอง
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องสุขภาพประกันมันก็จัดการ
ค่ะ
เราก็ยังมีเงินไปให้ แม่ให้ยายอยู่หรือเราทำอย่างไรบ้างลงรายละเอียดให้ฟังหน่อยสิ
ค่ะ save ทุกทางค่ะหมายถึงถ้าใน
ครับ
part ของเราเนี่ยอะไรที่เรามีสิทธิ์จะเสียเงิน
อืม ครับ
จำนวนมากได้
อืม
ค่ารักษาพยาบาล
อ๋อแสดงว่าทำประกันไว้อา
ทำประกัน <laughs> ทำประกันไว้ค่ะล่าสุดไปผ่าตัดมาก็ไม่ได้เสียสักบาทอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อา ครับ
แล้วก็อะไรที่จำเป็นจริงๆ
ประกันชีวิตให้ตัวเองได้ไหม
ประกันชีวิตให้ตัวเองด้วยค่ะ
อาประกันสุขภาพด้วยอืมครับ
ด้วยค่ะ แล้วก็ทำเรื่องของ มีลงทุนนี่แหละเงินใน
อืม
part ของการลงทุนมันก็เหมือนเป็นหลักประกันหลักของเงินออมของเราใน
ครับ
part หนึ่งค่ะก็พยายามทำให้มันประสบความสำเร็จได้มากที่สุดให้มันเติบโตได้มากที่สุดแล้วก็เป็นการเติบโตเรื่อยๆ
อา ครับอา คืออย่างน้อยถ้า อย่างน้อยถ้ามีผลตอบแทนออกมาอย่างน้อยมันก็เป็นเงินสะสมไป
ใช่ค่ะก็สะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือ
อา ครับ ซึ่งก็จะเป็นเงินที่เราจะไม่ไปยุ่งกับมัน
ใช่ค่ะ
เราก็จะเก็บมันไว้อย่างนั้นอาครับ
ใช่ค่ะเพราะว่า เวลาเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะมันคือเงินที่เราได้มาจากการหาอยู่แล้ว
อืม
เราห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 าทุกวันเนี่ย
อืม
แล้วเราก็เอาไปเติมมันแล้วให้มันทำงานใน
อืม
part ของมันเองเราจะไม่ไปยุ่งกับการทำงานของมัน
อ๋อโอเค อา
จนกว่ามันจะบรรลุเป้าหมายของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆครับ อืม
เราก็ใช้ชีวิต ของเราไปโดยที่เราไม่ยุ่งกับเงินก้อนนั้น
อืม แล้วพอมีเงินเราก็ไปเติมมันเพิ่มเพื่อให้มันงอกเงยมากๆเราก็มันก็ออกมาเป็นดอกผล
ค่ะ ค่ะ
อืมโอเค
มันก็เหมือนเราปลูกสวนอันนึงอะค่ะ
อืม
แล้วก็อยู่ในบ้านของเราเนาะเราก็ใช้ชีวิตมีชีวิตของเราเนี่ยแหละเรามีเวลาว่างมีแรงเราก็ไปรดน้ำมัน
ครับ อา อืม
ให้มันโตในพื้นที่ของมันเองนี่แหละค่ะ
อาโอเค
แล้ววันหนึ่งสุดท้ายเราอาจจะต้องมานั่งพึ่งต้นไม้ต้นนี้ก็ได้ว่าเราอาจจะต้องมานั่งพักหาร่มเงาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อา อาโอเคอันนี้เราก็เป็นเงินที่เราไม่ต้องมายุ่งกับมันเก็บไว้ได้โอ้โอเคก็แสดงว่าวางแผนไว้เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินอะไรอย่างน้อยก็มีเงินก้อนนี้ไว้ใช้
ค่ะ ใช่แล้วก็
อืม
มันถูก ทุกอย่างมันถูกวางแผนค่ะพี่ประสานยิ่งอย่างที่บอกไปข้างต้นเนาะว่าทุกคนในครอบครัวอายุเยอะกันหมดแล้วอะ
ครับ อืม
มันต้องคิดเรื่องของค่ารักษาค่า
อาใช่
อื่นๆอย่างเงี้ย
ครับ
นามิคุยหมดเลยนะคะนามิมานั่งเปิดอกคุยกับแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วอย่างเนี้ยเราอยู่กับผู้สูงอายุมากๆซึ่งแน่นอนว่าจะมีค่าใช้จ่ายพวกเรื่องค่ารักษาพยาบาลเยอะ
ค่ะ
นาโอมิทำยังไงวางแผนยังไง
นามิก็วางแผนใช้สำหรับพอ ที่ไม่ดีเลยคือทั้ง3ท่านเนี่ยอายุเยอะเกินที่จะทำประกันแหละ
อืม ใช่
เยอะไปหมดแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้ทำของเขามาก่อน
ใช่เขาไม่ได้ทำมาตั้งแต่เออ
มันก็จะมีสิทธิ์ของรัฐบาลนี่แหละค่ะช่วยพอช่วยได้
อา อาโอเค
ในส่วนนี้เรื่องของค่ารักษาพยาบาล
แสดงว่าเราก็ต้องทำให้เขายอมรับจุดตรงนี้ได้ว่าใช้ของรัฐบาลโอเคมันอาจจะไม่สะดวกสบาย
ใช่ ใช่คือแต่ต้องรับให้ได้เพราะว่าอันนี้คือบทลงโทษของคนไม่วางแผนการเงินมาก่อนก่อนหน้านี้นะเพราะมีช่วงเวลาที่ทำได้ไม่ทำ
อืม อาโอเค <laughs> เออ อืมๆ
ก็ต้องรับตรงนี้ไปแต่ประเด็นคือ
ซึ่ง ในฐานะเราเป็นลูกเราก็ต้องทำใจระดับหนึ่งว่า
ต้องทำใจค่ะ
เราไม่สามารถพูดง่ายๆเราไม่สามารถเอาของที่
ดีที่สุดให้เขา
ดีที่สุดให้กับเขาได้
ใช่
เอาเราสามารถ offer ได้ในระดับนี้
ใช่เราอาจจะทำ
อาโอเค
ได้ดีที่สุดในบางเรื่องค่ะเช่นค่ารักษาพยาบาลอาจจะโอเคต้องใช้สิทธิ์ในตรงนั้นแต่บางทีค่าอยู่ค่าห้องพักอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
นามิอาจจะ cover ให้ในตรงนี้ได้คือเรา
อา
up level บางอย่างได้แต่บางอย่างเรา
อืม ไม่ได้ทั้งหมด
ทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ
โอเคเราดูแลเขาถึงว่า ถ้าเราเขาเจ็บป่วยนี่ก็อาจจะแบบบอกเขาเลยว่า เราสามารถดูแล พูดง่ายๆ ให้การดูแลได้ในระดับไหนเช่นต้องใช้บริการภาครัฐบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราดูแลไกลออกไปไหมถ้าพูดถึงแบบตอน
ค่ะ ค่ะ
ต้องจากไปแล้วอะไรเงี้ยมีการคุยกันขนาดนี้เลยไหม
อืม คุยค่ะคุยค่ะเพราะอย่างที่บอกพี่ประสานว่า บ้านมีแต่คนแก่เต็มไปหมดเลยทุกคนเลข 6เลข8หมดแล้วอะค่ะเรื่องนี้มันไม่คุยไม่ได้คือหมายถึงเราคุยกันแล้วว่าโอเคเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าถ้าใครสักคนไม่สบายต้องพาไปโรงพยาบาลนี้ที่เขามีสิทธิ์อยู่แล้วเราจะ
อื มๆ อืม ครับ อืม
cover ในเรื่องของค่าใช้จ่ายส่วนนี้ส่วนนี้
อา
แต่ว่าบางส่วนที่เป็นค่ารักษาใหญ่ๆเนี่ยเราอาจจะต้องให้ทางรัฐบาลเป็นคนดูแล
อืม
ภาพนี้เราเคลียร์กันหมดแล้ว
ครับ
ภาพต่อมาเนี่ยค่ะคือ มันเริ่มใกล้เข้ามาเรื่อยๆทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นมากที่สุดแล้ว
อืม ครับ
ยายนามิ86แล้วค่ะพี่ประสาน
อา
มันใกล้มากต่อให้เขาอยู่ได้มากที่สุดอะก็คือหนูให้เต็มที่เลย20ปี
อืม106 ปีนะ
20 106ปีแล้วถามว่าเขาอยากจะอยู่ไหมเหอะ106ปีเนี่ยคือ
เออ เออครับ
เขาแก่จนมันต้องคิดเรื่องนี้ได้แล้วอะค่ะ
อืม
ซึ่งนามิก็พูดตลอดว่า
ก็คุยกับเขาเหมือนกัน
ไม่ได้คุยกับคุณยายโดยตรงค่ะแต่ว่าคุยกับแม่เพราะว่าคุณยายนามิเป็นกึ่งอัลไซเมอร์นิดนึงคือคุยไปก็ไม่รู้เรื่อง
แต่คุยกับแม่ไว้ อืม อา ครับ
<laughs> ก็เลยต้องคุยกับคุณแม่ค่ะว่า
อา
จะต้องทำยังไง
อา
หมายถึงว่า พอทุกอย่างมันมีราคาที่ต้องจ่ายค่ะ
ๆครับ
ไม่ว่าจะเป็นค่าอะไรก็ตาม
อืมๆ
ทุกคนมีผูกมากันตั้งแต่เรื่องเงินกันตั้งแต่ตอนเกิดและ
ครับ
ตอนไปเองก็ไม่ต่างกันค่ะ
อืม
เราต้องมานั่งวางแผนว่าเราจะทำยังไง
อืม
เขาเป็นที่รักของคนในบ้านก็จริงแต่เราถึงขนาดจะต้องแผ่ความรักนี้ให้สาธารณชนรู้เลยไหมว่าเงิน
อืม อืมอืม
ค่าอันนี้
อืม
คืองานจากไปของเขาเราจะมีงบให้ครึ่งล้านสมมุตินะคะเราต้องใหญ่ขนาดนั้นไหมอ่ะ
ครับ อา อาแสดงว่าเราคุยไปถึงเรื่องงบประมาณในการจัดงานศพเลยอืมครับ
ค่ะเพราะว่าเมื่อประมาณปี2ปีที่แล้วในบ้านก็มีคนจากไป1 ท่าน
ครับ ครับ
คุณป้า
อา
แล้วเราก็เป็นเรานามิกับคุณแม่เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน
ครับ
เราเห็นทุกอย่างค่ะพี่ประสานเราไม่เคยรู้หรอกเราไม่เคยรู้เพราะในครอบครัวไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ว่าใช้เงินเท่าไรอืม ครับ
พอเรามารู้จริงๆอะค่ะพระเจ้า
ใช้เงินเยอะนะ
ไม่น้อยนะเนี่ยคือใครนึกว่าแบบพอไปแล้วจะจบไม่จบจ้าคนที่ต้องอยู่เนี่ยแหละคือคนที่ต้องบริหารจัดการแล้วว่าต้องทำยังไงต่อ
อืมๆใช่ ครับ อืมอืม
นามิก็นั่งคุยกับแม่เลยหลังจากจบงานของป้าไปว่า
ครับ
อ่ะ
อืม
นี่แหละคือ next mission ของเราต่อไปคือใกล้ๆเดี๋ยวก็มาถึงอยู่ดีจะต้องทำยังไง
อา อา
เราก็คุยกันค่ะว่า
ครับ
เรารักคุณยายมาก
อืม
มากๆมากๆที่สุดในโลก
อืม
แต่เราไม่ต้องเป็นต้องเผื่อแผ่ความรักนี้เปล่าประกาศให้3บ้าน8 บ้านได้รับรู้เพราะว่า
อืมอือ อืม
คนไปอ่ะ
ครับ
เขาไม่อยู่แล้วหมายถึงว่าต่อให้เขาจะยังไงก็ตามอ่ะ
อืม ครับ
ถ้าเขารู้อะค่ะหมายถึงถ้าเขารับรู้ได้เขาคงกลับมาด่าเราอะค่ะว่า
อืมอืมว่าทำไมใช้เงินขนาดนั้นอา
ทำไมใช้เงินขนาดนั้นเราก็เลยคุยกันว่า
ครับ
จะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่จำนวนเท่าไหนหรือสเกลเล็กใหญ่ยังไงต้องคุยกันค่ะ
ครับ อืมครับ
ก็เลยกลายเป็นว่าวันนั้นน่ะได้เหมือนวางแผนกัน
อืม
ว่าสเกลของแต่ละคนกลายเป็นไล่เรียงของทุกคนในบ้านไปเลยค่ะ
ครับ อ๋อเหรอ
ว่าพอเริ่มต้นจากคนที่ใกล้ที่สุดอย่างเงี้ยเราก็ต้องอ่ะแล้วแม่ล่ะแล้วน้าล่ะอ่ะเราต้องคุยกันเรื่องนี้ว่า
อาๆ เออเออ เออ
ต้องอ๋อคนนี้ประมาณนี้เท่านี้ก็พอชวนแค่คนนี้คนนี้งานจะเป็นสเกลนี้นี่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 
ครับ อาเออ
อ่ะเราคุยแค่เรื่องนี้ก็พอเพื่อที่ถึงเวลาจริงๆอะค่ะ ทุกคนจะได้เข้าใจตรงกัน
อืม
ว่ามันเป็นแบบนี้เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นแล้ว
อืม เหมือนเราตกลงกันล่วงหน้าไว้ก่อน
เราทำคอมมิตกันทางใจกันแล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้
อืม ครับ
ใครจะมองยังไงไม่สนเพราะเราอยู่กันมาของเราแบบนี้
อา ครับ
แม้กระทั่งของนามิเองค่ะนามิก็ยังต้องพูดเพื่อที่เราไม่รู้ค่ะพี่สารว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในชีวิตเราบ้าง
อืม อืม ใช่ ใช่
ถ้าวันหนึ่งที่เขาจะต้องเป็นคนจัดการ
อา
ให้เรา
ครับ
เขาก็ต้องรู้ว่าเราอยากได้แบบไหนหรือเราอยากให้มันเป็นไปแบบไหน
อืมอืม ครับ
ในเมื่อตอนที่รักษาพยาบาลเนี่ยเรายังต้องการการยินยอมจากเขาเลยว่า
อา อืม
จะให้รักษาได้ถึงเท่าไหนเท่าไหนเรื่องนี้เองก็เช่นกัน
อาๆครับ
ถึงเขาจะไม่รับรู้ก็ตามเราต้องทำให้มันชัดเจนเพื่อที่มันจะได้ดีกับคนที่เป็นเจ้าของงาน
อืม อืม
<laughs> กับตัวเราด้วยที่ต้องเป็นผู้จัดการทุกอย่างค่ะ
ครับ อาครับแสดงว่าคุยกันตกลงกันเสียให้แน่พูดง่ายๆว่าจะจัดงานไซซ์
ตกลงกันจะให้แน่
S M L อย่างเงี้ยต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
ต้องคุยให้รู้เรื่องค่ะเพราะว่าสเกลแต่ละสเกลต่างกันเหลือเกินหรือแม้กระทั่งว่าคุยกันถึงแม้กระทั่งชื่อวัดเลยนะคะว่า
โอเค ครับ อืมครับ
จะไปไว้วัดไหนอะไรยังไง
ถ้าหากว่าใครชอบรายการนี้ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์หรือว่าส่งคอมเมนต์ไปได้นะครับว่าอยากจะให้เราไปคุยกับใครบ้างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ